รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับ ที พี ไอ Polin Power บริษัทขนส่งจำกัด กลุ่มปตท.กองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ทีมที่พกศักดิ์ศรีมาเดิมพันกาญจนาภิเษกวิทยาลัยพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม
เวทีนี้กาญจนายืนหนึ่งมาอยู่แล้วครับ
ต้องโคจรมาพบกับทีมที่มากับความมั่นใจอย่างอุทัยวิทยาคม
กาญจนา งั้นๆแหละ
งานนี้สนุกแน่นอน
มอปลายสายเก่ง
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ธนาคารอาคารสงเคราะห์
มอปลายสายเก่ง
สวัสดีครับได้เวลาของรายการมอปลายสายเก่ง ต้อนรับทุกท่านวันนี้ครับในวันครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาดูรายการเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันหรือว่าจะเล่นน้ำกันนะครับท่ามกลางอากาศร้อนระอุแบบนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีแต่อากาศร้อนๆการแข่งขันของเราวันนี้ก็น่าจะร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับเพราะเป็นการหาตัวแทนสายที่สองภาคกลางเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไปดูซิว่าทีมไหนจะคว้าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปครองได้ครับจะใช่สองทีมนี้หรือไม่มาติดตามกันพบกันเลยดีกว่านะครับทีมแรกครับแท่นสีเหลืองไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพครับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมครับคนแรกน้องออมสินณภักดิ์ชั้นประเสริฐ มากับน้องเม่นทศวรรษภูลสวัสดิ์ครับ
กาญจนา สู้
มอปลายสายเก่ง
แท่นสีแดงครับรออยู่แล้วครับโรงเรียนอุทัยวิทยาคมจังหวัดอุทัยธานีคนแรกน้องเนมสุปกรณ์ตั้งวิบูลชัย มากับน้องปันปันทุกขหิต
อุทัยวิทยาคม เจอได้
มอปลายสายเก่ง
กูรูของเราเช่นเคยครับอาจารย์ปิงและอาจารย์อดัมสวัสดีครับ
วันนี้ไม่ยากครับวันนี้ไม่ยากของของผมนะไม่ยากของอาจารย์ก็เรารู้เลย
ครับ
วันนี้ค่อนข้างง่ายค่ะวันนี้ง่าย
เอา <laughs> ค่อนข้างง่าย
<laughs> ค่อนข้าง
ง่ายนะ
และทุกครั้งที่บอกง่ายนะฮะเด็กก็จะไม่ค่อยได้คะแนนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับวันนี้เช่นเคยมีหกข้อครับสี่ข้อแรกข้อละหนึ่งร้อยคะแนนสองข้อสุดท้ายหนึ่งร้อยห้าสิบจริงๆเปิดมาแบบนี้ถามไปแบบนี้แต่ว่าเรื่อง คะแนนเรื่องมาแข่งขันเรื่องความรู้ไม่มีเพศนะครับไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เรารู้ไม่รู้เท่านั้นเองวันนี้ดูสิครับว่าความรู้จะเป็นอย่างไรที่เราอ่านมาเตรียมมานะฮะเริ่มเลยนะครับคำถามข้อที่หนึ่งครับคำถามจาก ที พี ไอ Pauline Power เป็นคำถามของอาจารย์ อาจารย์ปิงครับเชียร์เต็มร้อยไปเลยจ้า
ใช่ค่ะข้อนี้เอาคะแนนมาแจกทั้งสองโรงเรียนเลยนะลูกที่อุทัยแล้วก็กาญจนานะลูก คำถามภาษาไทยวันนี้เป็นเรื่องลักษณะนาม แล้วก็ไม่ยากด้วยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะโจทย์ถามว่าในสี่ตัวเลือกเนี่ยข้อไหนมีลักษณะนามที่ต่าง กับข้ออื่นค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งคือวงดนตรีตัวเลือกที่สองคือวงกลมตัวเลือกที่สามคือวงการและตัวเลือกสุดท้ายคือวงกบค่ะ มีอยู่อันนึงต่างจากข้ออื่นนะคะ
ขอดูคำตอบสองทีมครับยกขึ้นมาเลยกาญจนาภิเษกนครปฐมตอบข้อสามครับเช่นเดียวกับอุทัยวิทยาคม สามเหมือนกันเลยครับอาจารย์ครับ
มาที่อุทัยก่อนลูกเนมก็ได้ลูกทำไมเลือกสามคะ
วงการมันเรียกเป็นวงการเลยครับ
และที่เหลือล่ะลูก
ก็วงดนตรีก็หนึ่งวง วงกลมก็หนึ่งวง วงกบก็เป็นวงเหมือนกัน
หนึ่งวงเหมือนกันและทางด้านกาญจนาเหมือนกันไหมลูก เหมือนกันใช่ไหมเพราะงั้นก็สองเรียนก็เอาคะแนนไปเลยค่ะถูกทั้งคู่ค่ะ
ถูกต้อง
มอปลายสายเก่ง
และตอนนี้ก็ได้ไปทีมละหนึ่งร้อยคะแนนยินดีด้วย
มอปลายสายเก่ง
เริ่มมาแบบนี้นี่แหมมันได้กำลังใจใช่ไหมมันมีกำลังใจเลยนะเปิดเปิดมาปุ๊บมีคะแนนแล้วแต่ข้อต่อไปจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับคำถามข้อที่สองจากนมหนองโพโดยอาจารย์อดัม Showtime
ถึงเวลาก็ show time ก็คือถึงเวลาโชว์อะไรบางอย่างนะเออ
เอ่อ
ก็คือกล้ามนั่นเอง
เออถูกต้องอ่ะเอาละครับคำถามข้อนี้นะครับเป็นคำนิยามครับไม่มีคำนำหน้าจะบอกไว้ไว้นะครับว่าไม่มีคำนำหน้าเลยนะครับจุดจุดจุด is the activity of watching T V for an extended period of time. For example, several episodes of a series.
ยังเขียนอยู่อนุญาตเขียนให้จบนะฮะ โอ้โหกาญจนาภิเษกนครปฐมสารภาพเลยนะครับ ว่างมาเลยนะฮะไม่ไม่ตอบนะครับ ส่วนอุทัยวิทยาคมตอบว่า re re-running นะฮะ N สองตัวด้วย R U N N I N G เชิญครับอาจารย์ครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ binge watching ซึ่งคำว่า binge binge จะแปลว่าทำอะไรมากเกินไป binge watching เพิ่งจะเป็นคำเมื่อไม่นานมานี้น่าจะ ห้าหก ปีที่ผ่านมาที่กลายเป็นคำแสลง
ใช่
เวลาเราดู Netflix หรือดูอะไรดูซีรีส์หลายตอนติดต่อกันนั่งแช่ไว้แล้วก็ binge watch นั่นก็คือ binge watching
เอาละครับ ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนก็ยังคะแนนเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนสะสมไว้ในข้อแรก เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อช่วงหน้า แต่ตอนนี้ครับ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน จะพาทุกคนไปดูว่าโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมีความรู้อะไรแฝงอยู่ในนั้นนะครับ กับมนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลกเชิญเลยครับ
มนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลก ตอนที่เจ็ด โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ
โรงงานอะไรอ่ะ ทำไมมีท่อเยอะแยะไปหมดเลยคะพ่อ
โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติยังไงล่ะลูก
ว้าว คุณมนุษย์ไฟฟ้ามาพอดีเลย หนูกำลังสงสัยว่าก๊าซธรรมชาติสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้ยังไงคะ
เรื่องนี้จะมีด็อกเตอร์อีผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรงไฟฟ้ามาเป็นคนเล่าให้แองจี้ฟัง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
เริ่มจากเรานำก๊าซธรรมชาติไปเผาไหม้ทำให้เกิดก๊าซร้อนที่มีแรงดันและอุณหภูมิสูง ซึ่งก๊าซร้อนตัวนี้แหละจะไปหมุนกังหันก๊าซที่ต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้หมุนตาม กลายเป็นกระแสไฟฟ้าให้เราใช้งานยังไงล่ะครับ
แล้วเราเอาก๊าซธรรมชาติมาจากไหนกันคะ
เรานำก๊าซธรรมชาติมาจากสองแหล่งใหญ่ๆด้วยกันครับ คือผลิตเองในประเทศประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มาจากอ่าวไทยและบนบกอีกเล็กน้อยแถบภาคอีสานของประเทศ ส่วนอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นำเข้ามาจากต่างประเทศ โดยแบ่งเป็นนำเข้าโดยตรงผ่านท่อจากประเทศเมียนมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และขนส่งมาทางเรือในรูปของก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี อีก สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วแองจี้รู้ไหมก๊าซธรรมชาตินี่มันดียังไงเราถึงนำมาผลิตไฟฟ้า
แล้ว มันดียังไงคะคุณมนุษย์ไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีต้นทุนการผลิตที่ไม่สูง ปริมาณสำรองก็ยังมีอีกมาก และมีความปลอดภัยสูงครับ แต่การที่เราต้องพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติมากเกินไป อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ในอนาคต เนื่องจากก๊าซธรรมชาติใช้แล้วหมดไปครับ
รู้แบบนี้แล้วเราต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและรู้คุณค่านะจ๊ะแองจี้
ใช่ครับ เรามาใช้ไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าไปด้วยกันครับ
ขอบคุณคุณมนุษย์ไฟฟ้ามากๆค่ะ
ข้อสอง binge watching นี่ไม่ค่อยเจอเลย
ใช่ไม่ค่อยคุ้นเลยนะ
ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกัน แต่ก็เป็นคำใหม่
ใช่เราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ได้
ก็โอเคข้อแรกยังง่ายอยู่แต่ว่า พอข้อของอาจารย์อดัมนี่ไม่รู้เลย
มอปลายสายเก่งมอปลายสายเก่ง
สนับสนุนโดย ที พี ไอ Polin Power กลุ่มปตท ศูนย์แว่นตาไอซอปติก โรงแรม River House Resort จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม่ตอบรีอะไร อ๋อคุณมาฉายดูใหม่อีกทีเอง
ไม่ไม่คิดถึง
แต่ binge watching ไม่เคยได้ยินนะ เป็นคำยากอีกคำของน้องทั้งสองทีมนะ binge watching ยังติดอกติดใจอยู่ว่ามาจากไหนคำนี้ เมื่อกี้มันคำยากจริงๆนะครับอาจารย์อดัม
ที่ขอโทษครับ แต่ว่าอยากให้ได้คำศัพท์ใหม่ๆ จะได้นำไปใช้ได้
การแข่งขันช่วงที่สองมาแล้วครับ ทั้งสองทีมมีทีมละหนึ่งร้อยคะแนนสะสมอยู่ ก็มาลุ้นกันต่อว่าสุดท้ายแล้วทีมไหนจะผ่านเข้ารอบต่อไป กับคำถามข้อที่สามครับคำถามจากกลุ่มปตท เป็นคำถามของอาจารย์ปิ้งเต็มที่นะเด็กๆ
คำถามนะคะที่สองของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องสังคม และก็เกี่ยวข้องกับ กฎหมายค่ะ ในสี่ข้อนี้ข้อไหนไม่ใช่กฎหมายมหาชนค่ะระหว่างกฎหมายที่ดิน กฎหมายแรงงาน กฎหมายภาษีอากรแล้วก็กฎหมายเอกเทศสัญญาค่ะ
ขอดูคำตอบสองทีมครับยกขึ้นมาเลยครับ สี่และหนึ่งครับอุทัยตอบหนึ่งกาญจนานครปฐมตอบสี่ครับ
จริงๆแล้วกฎหมายมหาชนนะลูกมันเป็นกฎหมายเนี่ยที่กำหนดความมันจะมีกฎหมายเนี่ยสามประเภทนะคะใหญ่ๆเอกชน มหาชนแล้วก็ระหว่างประเทศนะคะอย่างเด็กๆเนี่ยที่น่าจะรู้จักคือกฎหมายระหว่างประเทศเป็นเรื่องระหว่างรัฐกับรัฐ นึกออกไหมลูกส่วนกฎหมายมหาชนเนี่ยจะเป็นกฎหมายเนี่ยระหว่างรัฐกับเอกชนหมายถึงรัฐอยู่เหนือเรากำหนดเราได้ส่วนอีกอันหนึ่งจะเป็นกฎหมายเอ่อเอกชนลูกเอกชนเนี่ยเป็นกฎหมายระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะคะทีนี้โจทย์ถามบอกว่าไหนไม่ใช่กฎหมายมหาชนมหาชนอย่าลืมว่าคีย์ทั้งหมดเนี่ยคือรัฐกับบุคคลถูกไหมลูกซึ่งรัฐเนี่ยเป็นคนกำหนดนะคะยกตัวอย่างเช่นกฎหมายที่ดินเนี่ยรัฐก็กำหนดจึงเป็นกฎหมายมหาชนค่ะอีกตัวที่เป็นกฎหมายมหาชนแน่นอนคือกฎหมายภาษีอากรเพราะรัฐเป็นคนกำหนดว่าต้องยังไงยังไงอย่างเงี้ยนะคะและส่วนกฎหมายแรงงานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รัฐกำหนดเหมือนกันนะคะแล้วทั้งสามตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นกฎหมายที่มีเรื่องความผิดซึ่งถ้าเป็นความผิดเนี่ยมันก็ความผิดกับการลงโทษมันจะเกี่ยวกับเรื่องอาญาซึ่งเป็นกฎหมายมหาชนส่วนข้อสี่เนี่ยกฎหมายเอกเทศสัญญาคือเป็นกฎหมายเฉพาะเรื่องอันนี้มันเป็นกฎหมายระหว่างเป็นเรื่องสัญญาระหว่างเอกชนกับเอกชนค่ะงั้นหมายเลขสี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นกฎหมายเอกชนแล้วก็ไม่ใช่กฎหมายมหาชนเพราะงั้นเนี่ยโรงเรียนที่ได้คะแนนคือโรงเรียนกาญจนาภิเษกจังหวัดนครปฐมค่ะ
หนึ่งร้อยคะแนนครับ
สรุปง่ายๆคือข้อสี่เนี่ยเป็นกฎหมายพาณิชย์ลูกเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอกชนเอกชนรัฐไม่เกี่ยวเราทำสัญญากันเองค่ะหนึ่ง สอง สามเนี่ยรัฐเข้ามาช่วยกำหนดด้วยค่ะ
ข้อนี้กาญจนาภิเษกนครปฐมตอบถูกนะครับออกนำสองร้อยคะแนน อุทัยวิทยาคมยังอยู่หนึ่งร้อยเท่าเดิมนะครับแต่โอกาสยังมีอีกเยอะเลยคำถามข้อต่อไปคำถามข้อที่สี่คำถามจากศูนย์แว่นตาไอซอปติกครับ เป็นคำถามของอาจารย์อดัม just relax นี่บอกใคร ฮะ
Yes, just relax everybody. ใจเย็นๆ แล้วก็ผ่อนคลายไว้นะครับ
อ่า
เพราะคำถามข้อนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ บอกไว้ก่อน เอ่อคำถามที่ว่ามานั้นคือ I hit a man with an umbrella หมายความว่าอย่างไรนะครับ A ฉันตีผู้ชายด้วยร่ม B ฉันตีผู้ชายที่ถือร่มอยู่ C ตีความได้สองแบบตามข้อ A กับ B นะครับ แล้วก็ D ฉันซ่อนร่มจากผู้ชายนะครับ
ขอดูคำตอบสองทีมครับ อุทัยตอบ C กาญจนา นครปฐม C เช่นเดียวกันครับ ตีความได้สองแบบไหมฮะอาจารย์
I hit a man with an umbrella ผมอาจจะถือร่มนะฮะ I hit a man with an umbrella ได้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 โอเค I hit a man with an umbrella ได้ครับคำตอบที่ถูกต้องคือ C
ถูกต้อง อาจารย์ปิงถึงกับขำ <laughs> กั้นขำไม่อยู่ทำไมอาจารย์
ไม่อยากให้เด็กได้คะแนนเยอะๆไง
อ๋อเหรอเหรอดีใจ
ดีมากนะครับ
ทำไมทำไมทำไมอาจารย์ เชิญครับอาจารย์ครับ
เอาอย่างนี้ประโยคนี้มันที่เขาเรียกว่า ambiguous ambiguous ที่แปลว่าตีความได้สองแบบหรือกำกวมไม่ชัดเจนนะครับ
อืม
ดังนั้นมันก็ถ้าอยากเจาะจง I hit a man with my umbrella อ่าร่มของฉัน
อืม อืม
ถ้าเราเปลี่ยนคำว่า an เป็น my ก็คือรู้แล้ว
อืมอืมอืม
หรือ I hit a man who had an umbrella โอเค เขาถือร่มอยู่
อืม
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าขึ้นอยู่กับบริบทคือเขียนแบบนี้หรือพูดแบบนี้ไม่ผิดแต่ขึ้นกับบริบทใช่ไหม
ใช่ คืออาจจะ คือถ้าคุณพูดไป คนอาจจะถามว่า แล้วตกลงคุณเป็นคนตีด้วยร่มที่คุณถืออยู่
อ่า
หรือว่าเขาถือร่มอยู่ อ่า อาจจะถามอีกทีก็ได้
ก็ต้องมาอธิบาย หรือถ้าเห็นเหตุการณ์อยู่
อ่า
พอดีผู้ชายคนนั้นถือร่มแล้วเข้าไป ตีไปชกเขาอย่างเงี้ยอ๋อก็ชัดเจน
ถ้าถ้าเป็นคำนำหน้าแบบ a an อย่างเนี้ย มันก็คือผู้ชายคนหนึ่งด้วยร่มอันใดอันหนึ่ง คือไม่ได้เจาะจง
ข้อนี้ถูกต้องสองทีมครับทีมละหนึ่งร้อยคะแนนรับไปเลย และทำให้กาญจนาภิเษกนครปฐมยังนำอยู่นะครับสามร้อยต่อสองร้อยคะแนนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าดูเหมือนการแข่งขันวันนี้น่าจะสนุกแล้วก็จะทำคะแนนกันได้เยอะทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ครับธนาคารอาคารสงเคราะห์จะพาไปดูธอสปันรักปันสุขสู่ชุมชนเป็นเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
จากความร่วมมือของธนาคารอาคารสงเคราะห์กับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กในพื้นที่ห่างไกลความเจริญประกอบกับธอส.เชื่อว่าการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนจึงได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างอาคารศูนย์ฝึกอาชีพหลังใหม่ให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองตะเคียนชัยจังหวัดสระแก้ว
หากอาคารนี้ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซม ซึ่งอาคารฝึกอาชีพเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการฝึกอาชีพให้กับเด็กนักเรียน แล้วโดยที่มีคุณครูตำรวจตระเวนชายแดนเป็นผู้สอนให้เป็นที่ดูงานให้กับ ประชาชนชุมชนหรือเยาวชนที่ในพื้นที่ใกล้เคียงของโรงเรียนได้มาเรียนรู้ แล้วก็เป็นตัวอย่างในการ ฝึกอาชีพ แล้วก็ได้ใช้สถานที่ตรงนี้ที่มีความแข็งแรง มีอาคารที่มั่นคง แล้วก็มีความปลอดภัย
นอกจากนี้ธอส.ยังให้ความสำคัญกับสภาพความเป็นอยู่ของเด็กนักเรียนอีกด้วยจึงได้ลงพื้นที่สำรวจคัดเลือกบ้านเด็กที่มีสภาพทรุดโทรมเพื่อทำการปรับปรุงซ่อมแซมให้เอื้อต่อการอยู่อาศัยมากที่สุดเพราะเราเชื่อว่าบ้านคือรากฐานสำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
ไม่เป็นไร เอาใหม่ เริ่มใหม่ ช่วยกันทั้งสองคนนะ ช่วยกัน
ทำดีแล้วลูก เมื่อกี้ผิดพลาดก็ให้เป็นบทเรียนต่อจากนี้ เราจะสู้
มปลายสายเก่ง มปลายสายเก่ง
การแข่งขันช่วงสุดท้ายมาแล้วเมื่อกี้ถามทีมนำว่าคิดว่าชนะไหมมีความเสี่ยงนะฮะเพราะนำอยู่ร้อยคะแนนแต่ช่วงนี้มีถึงสามร้อยคะแนนให้ลุ้นกันข้อละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนครับสองข้อสุดท้ายจะตัดสินแล้วว่าใครเป็นแชมป์และแชมป์จะทำคะแนนได้เท่าไหร่สูงพอที่เป็นตัวแทนสายนี้ได้หรือไม่นะครับคำถามข้อที่ห้าครับจากสีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ เป็นคำถามของอาจารย์ปิ้งคิดดีๆมีคะแนน
วันนี้คำถามสังคมคำถามสุดท้ายเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์แล้วไม่มีช้อยด้วย
อือหือ
คือรู้คือตอบเลยรู้กับไม่รู้เท่านั้นนะคะคำถามมีอยู่ว่า แหล่งโบราณคดีเมืองโมเฮนโจดาโรและเมืองฮารัปปาเนี่ยเป็นที่มาสำคัญของอารยธรรมของชนชาติใดค่ะ
กาญจนานครปฐมตอบอินเดียนะฮะตอบอินเดีย อุทัยวิทยาคมตอบยิว เชิญครับอาจารย์ครับ
เฉลยนะลูกแหล่งโบราณคดีโมเฮนโจดาโรแล้วก็ฮารัปปาค่ะดูจากชื่อเนี่ยมันต้องอยู่ในโซนเอเชียแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นที่มาของอารยธรรมของชนชาติอินเดียนั่นเองค่ะเพราะงั้นกาญจนาภิเษกนครปฐมได้คะแนนค่ะ
ถูกต้อง
ทีนี้จะบอกให้ฟังว่าที่มาของเมืองตรงนี้นะคะเขาจะสร้างโดยคนผิวดำที่เรียกว่าดราวิเดียนเขาสร้างขึ้นมาก่อนนะคะแต่ว่าคนผิวดำพวกนี้เขาจะเป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่เก่งทั้งเรื่องของอะไรนะเรื่องของแบบการสร้างเมืองแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมค่ะแต่ว่าเรื่องการรบเขาไม่เก่งแล้วก็มาโดนอินเดียผิวขาวซึ่งตอนนั้นยังไม่อยู่อินเดียค่ะคือเขาเรียกว่าอินโดอารยันเป็นคนที่อยู่ตรงทะเลสาบแคสเปียนแล้วน้ำท่วมปรากฏว่าน้ำมันท่วมเขาก็เลยอพยพมาที่อินเดียและเนื่องจากว่าการรบเขาเก่งกว่าเลยมาไล่พวกอินเดียผิวดำซึ่งเป็นคนพื้นเมืองนะคะมาอยู่ทางใต้หมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราไปประเทศอินเดียเนี่ยคนอินเดียผิวขาวก็จะอยู่ข้างบนส่วนอินเดียผิวดำก็จะอยู่ทางทางด้านใต้ค่ะแล้วทุกวันนี้เมืองโมเฮนโจดาโรกับฮาราปาเนี่ยทุกวันนี้จากการแบ่งเขตแล้วไม่ได้อยู่ในประเทศอินเดียนะคะเนื่องจากว่าสมัยเดิมเป็นอินเดียเดียวแต่ว่าหลังจากประกาศเอกราชปุ๊บเนี่ยเนื่องจากความแตกแยกทางศาสนาทำให้อินเดียเนี่ยต้องแยกออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสามประเทศคืออินเดียปากีสถานแล้วก็ประเทศบังคลาเทศค่ะแล้วก็ในโมเฮนโจดาโรกับฮาราปาทุกวันนี้อยู่ตรงแม่น้ำสินธุและอยู่ที่ประเทศปากีสถานแต่ต้องถือว่าเป็นชนชาติอินเดียค่ะ
และทำให้กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมมี สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนแล้วนะฮะ โอ้ มาถึงคำถามข้อสุดท้ายครับคำถามข้อที่ หก จากวีว่าคลินิก หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เป็นคำถามของอาจารย์อดัม I believe in you.
It's true. I believe in you. Okay. This is a very easy question. เติมช่องว่าง สอง ช่องนะครับ ช่องละ เจ็ดสิบห้า คะแนน ถ้าสะกดถูกต้อง ไวยากรณ์ใช้ได้ก็จะให้คะแนนนะครับ เอาละครับ If you're not จุดจุดจุด every now and again, it's a จุดจุดจุด you're not doing anything very innovative. เป็นคำพูดของ Woody Allen ที่เป็นผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงดังนะครับ
ขอดูคำตอบครับ ขอดูกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม doing แล้วก็ true อุทัยวิทยาคมครับ ตอบคำแรกคำเดียวนะฮะ diligent คำที่สองไม่ตอบนะครับ เชิญครับ
โอเค if you're not diligent ที่แปลว่าขยันนะครับ ชอบมากแต่สะกดผิดครับ เพราะว่า diligent สะกดว่า D I L I G E N T ดังนั้นไม่สามารถให้คะแนนได้ แต่ก็ความหมายมันได้นะ
อืม
ถ้าคุณขยัน every now and again ที่แปลว่าเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ every now and again หรืออาจจะแปลว่านานๆทีก็ได้นะครับ นานๆที if you're not doing ได้ครับ เพราะว่าจริงๆ เราวิเคราะห์นะครับว่ามี verb to be มีประธานคือ you verb to be are you are แล้วมี not มันจะต่อด้วย adjective ก็ได้คำนามก็ได้ Verb ing ก็ได้ doing กำลังทำอะไรบางอย่าง It's a true อันนี้มีคำว่า a แสดงว่าคำถัดไปต้องเป็นคำนามนะครับ ซึ่ง true ไม่ใช่คำนาม true เป็น adjective ถ้าเป็นคำนามต้องเป็นคำว่า รู้ไหม truth ถูกต้อง โอเค ดังนั้นก็ให้คะแนนตรงนี้นะ กับแค่ข้อแรกนะครับ เฉลยนะครับ ที่เขาพูดจริงๆก็คือ if you're not failing every now and again ถ้าคุณไม่ได้ล้มเหลวเป็นครั้งเป็นคราว it's a sign มันเป็นเครื่องหมายนะครับว่า you're not doing anything very innovative คุณไม่ได้ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่มันเอ่อเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ คุณก็ไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆ นั่นเองนะครับ ดังนั้นทีมเหลืองก็ได้ เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ
เจ็ดสิบห้าคะแนน มาสรุปคะแนนดีกว่าครับ หลังจากแข่งขันเสร็จเรียบร้อยในวันนี้ อุทัยวิทยาคมจังหวัดอุทัยธานีครับ มี สองร้อย คะแนน กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมครับ มี ห้าร้อยยี่สิบห้า คะแนนเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ และกาญจนาภิเษกนครปฐมยังรับเงินทุนการศึกษา ห้าพัน บาท ส่วนอุทัยวิทยาคมครับ รับทุนการศึกษา สามพัน บาทครับ ขอบคุณมากและยินดีด้วย และอย่าลืมว่าเราเชิญชวนให้น้องๆเขียนเรียงความมาส่งชิงรางวัลกันดีกว่าครับ ของรางวัลมากกว่า สามหมื่น บาท จากศูนย์แว่นตาไอซอปติกครับ หัวข้อคือว่าคุณภาพการมองเห็นมีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตอย่างไร เขียนมากันได้เยอะๆเลยนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของเราครับมอปลายสายเก่งที่ Facebook หรือที่เว็บไซต์ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ และเช่นเดียวกันชม Version uncut ได้ทาง Facebook Fanpage มอปลายสายเก่งสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันในนั้น ฉบับยาวๆเต็มๆ เพราะมีความรู้อยู่เต็มไปหมด วันนี้ขอบคุณกูรูทั้งสองท่านครับ อาจารย์ปิงและอาจารย์ดำครับ ขอบคุณมาก พบกันสัปดาห์หน้ากับมอปลายสายเก่งวันนี้สวัสดีครับ เย้คำถามสำหรับชิงของที่ระลึกในสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ประเทศไทยมีสัดส่วนการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี เป็นเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับการนำเข้าก๊าซธรรมชาติทั้งหมด หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สอง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบคำถามเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Facebook Fanpage มอปลายสายเก่ง
สัปดาห์หน้าระหว่างมาดกึ๋นของพิบูลวิทยาลัย จะมาดับมาดนิ่งของยอแซฟอุปถัมภ์สามพรานได้หรือไม่ ติดตามแมตช์นี้ให้ดี
มปลายสายเก่ง